ว้าว
วิ่งดิวิ่งเป็นวงกลม โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ใช่ครับ บิดเบาๆนะลูก
ห้า โอ้ย นี่ห้าห้า เพิ่มห้า
โอ้โอ้
ยังอ่ะพ่อ
ก็พ่อตัวหนัก จากจะขี่รถ ก็มาปั่นเรือครับผมพลังเท้าครับ โอ้โหส่วนผมครับ สบายมีคนปั่นครับหน้าตาเขา มีความสุขครับหน้าตาเขาครับ
เรากำลังจะมาพักกัน
เติมเต็มสนุกไหมลูก ต้องแลบลิ้นด้วยเหรอสนุกอ่ะ
พอแล้วอาจารย์
หมุนไปทางน้องออฟ โอ้ สบายจังเลยครับ เพิ่งรู้ว่าเรือปั่นมันปั่นเองได้ เออช้าๆ ถอยหลัง เออนี่แหละถอยหลังอ้าวหยุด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 พายหยุดพาย เออปล่อยไปเรื่อยๆพอหยุด
มีคน เป็นอันดับ อาโต้ครับ ผมไม่ต้องขับเลย โอเคครับ
เพิ่มบอกเพิ่มสนุก
วันนี้เราสนุกมากเลยครับ แล้วเรากลับกันแล้ว
วันนี้เป็นไงบ้างครับ วันนี้เป็นไง
ให้เจอกันใหม่ ตอนนั้นแหละแค่รักเล่น
เป็นเหรอ
Bye. See you again.